สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องณยดา Tarot Queen อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ สามารถรับชมได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะ การดูดวงนี้ยังคงเป็นดวงรวมอยู่นะคะ เป็นดวงรวมของลัคนาราศีเนาะ ไม่ใช่ดวงของคุณ 100% นะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ได้เนาะ ไม่ต้องจริงจังซีเรียส เก็บอะไรที่เป็นประโยชน์ไปปรับใช้ไปแก้ไขในชีวิตนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเรื่องอะไรที่มันไม่ดีขึ้นมานะ นัทจะทำนายให้เป็น 3 หัวข้อนะคะ ก็เป็นเรื่องของการงาน การเงิน แล้วก็ความรัก ความสัมพันธ์ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ การงานนะคะ นัทมองว่าดีมีความมั่นคงนะคะ มีพันธมิตรที่ดี แต่ก็อาจจะมีบ้างที่แบบ เพื่อนร่วมงานที่ชอบแว้งกัดอะไรแบบเนี้ย ชอบเหมือนเจ้าที่แรงนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตัวเราเองอ่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูแลคอยสนับสนุนอยู่นะคะ การเงินในเรื่องของงานอ่ะ การเงินอาจจะช่วงนี้อาจจะได้น้อยนิดนึงนะคะ อาจจะไม่ใช่เงินเดือนหรอก อาจจะเป็นคนที่ได้เป็นค่าคอมมิชชั่นอะไรแบบนี้อาจจะได้น้อยลงนะคะ อาจจะแบบลูกค้าน้อยลงอะไรแบบนี้ได้นะ แต่ว่าในช่วงของปลายเดือนกรกฎาคม นัทมองว่าการงานจะดีขึ้นนะ ตัวคุณเองจะดูมีพลังที่ดีขึ้น มี power ที่ดีขึ้นนะคะ หน้าที่การงานอาจจะได้ขยับขึ้นไปสูงขึ้นด้วยนะคะ จากที่เห็นในหน้าไพ่เป็น The Empress นะ มีเกณฑ์ที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ย เขาจะ support และดันเราให้การงานของเราน่ะ มีเลเวลที่สูงขึ้นกว่าเดิมในเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน การเงินนัทมองว่าดีนะ ดีมากๆ เพราะว่าเป็นEmperor นะคะ การเงินดี อาจจะได้เงินก้อน มีเงินก้อนเข้ามา หรืออาจจะได้เซ็นสัญญา หรือทำอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการเงินนะคะ ถ้าใครอยากจะกู้เงินกับธนาคาร หรือว่าสินเชื่ออะไรแบบนี้ ก็มีโอกาสที่จะได้ทำในเดือนนี้นะคะ แต่ให้ระมัดระวังค่าใช้จ่ายนะคะ พยายามอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ เพราะดูแล้วจะเป็นคนที่ เพลินเที่ยวนะ ในช่วงนี้อาจจะไม่ทุกคนก็ได้ แต่ในช่วงของเดือนนี้มีบางคนนะคะ บางกรณีก็คืออาจจะต้องเดินทางบ่อย หรือว่าอยากจะท่องเที่ยวตามสถานบันเทิงอะไรแบบนี้เนาะ แล้วมันจะก่อให้เกิดปัญหาการเงินตามมาภายหลังนะคะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หรือว่าจะเกิดปัญหา กับ การเงินในอนาคตก็ได้นะคะ ก็ให้พยายาม ยับยั้งชั่งใจ มีเงินเยอะจริง แต่ก็จะใช้จ่ายเยอะด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่า พอเรามีเงินเยอะ มีเงินก้อนปุ๊บ แล้วเราจะใช้ถลุงไปเรื่อยๆ แล้วมันจะไม่มีปัญหานะ เดือนนี้อาจจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่มันจะมีผลไปถึงระยะของเดือนหน้าได้นะคะ ส่วนในเรื่องของสัญญา การกู้ยืม การเซ็นสัญญาให้ดูเอกสารให้ดีนะคะ ดูให้รอบคอบ การเซ็น การลงลายลักษณ์อักษร จำนวนยอดเงินอะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่เกิดปัญหานะคะ แต่ถ้าเราสับเพ่าก็ก่อให้เกิดปัญหาได้เช่นกัน เพราะว่าในท้ายของไพ่เป็นไพ่ 5ดาบ เอ้ยไม่ใช่ 5 ไม้นะคะ เป็นไพ่ของปัญหา เพราะฉะนั้นจะมีการเกิดปัญหาขึ้นมาได้ ถ้าเกิดเราไม่มีความระมัดระวังมากพอนะคะ ต่อไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ นั้นมองว่ามีการให้การรับที่เท่าเทียมนะคะ ก็คือเราให้อะไรเขาไป เราจะได้ตอบกลับมาประมาณนั้น ให้ความรักความห่วงใย เขาก็จะให้เรากลับคืนมา ถ้าเราแบบ มีของฝาก มีขนมนมเนยฝากอะไรแบบเนี้ย เราก็จะได้สิ่งนั้นตอบกลับมานะคะ อาจจะไม่ใช่ว่า เราให้เขาไปแล้วเขาให้เราเลยแบบนี้นะ แต่ว่ามันจะมีผลต่อ ขอโทษค่ะ มันจะมีผลตอบรับกลับมาในเชิงปฏิบัติที่เหมือน เราให้เขา เขาให้เราอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่านัทมองว่าในตัวเรานะคะ เดือนนี้อาจจะยังแบบ นิ่งๆ ไม่ค่อยหวือหวาในความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงระยะของการตัดสินใจ หรือว่าคิดคำนึง เพราะว่าความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ยังไงอะ มัน ยังไม่สามารถพัฒนาได้ หรือว่ายังไม่สามารถชัดเจนได้นะคะ ยังขยับสถานะไม่ได้ อาจจะยังอยู่ในสถานะคลุมเครือ หรือว่าพูดคุยกันยังไม่ได้ตกลงกันว่าจะเป็นอะไรจะคบหากันแบบไหนนะคะ แต่มีความผูกพันนะ มีความผูกพัน อาจจะมีระยะห่างบ้างในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ อาจจะมีการห่างกันไปทำงาน ประมาณว่า ต่างคนต่างมีหน้าที่รับผิดชอบนะคะ ต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง ก็เลยมีการได้พูดคุยกันน้อยลง หรือว่า เหมือนทิ้งระยะห่าง เหมือนใส่ใจกันน้อยลง คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า ไพ่ปิดท้ายเป็น The Star นะ The Star ก็คือความสมหวัง ไม่ว่าคุณจะหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะได้สมหวังแน่นอนนะ คุณอาจจะอยากจะชัดเจน หรือว่า อยากจะได้รับสิ่งดีๆ เหมือนที่คุณเคยมอบให้เขาน่ะ คุณอยากได้เขาก็จะให้นะคะ ก็คือ หวังอะไรก็สมหวังอย่างนั้นแหละนะ มีความ ชื่นชมยินดีในความรักความสัมพันธ์ มีความรักให้กันและกัน มีการให้การรับที่เท่าเทียม นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ และนัดมองว่า จริงๆแล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่โดดเด่นเนาะ มีเสน่ห์ ดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีออร่ามากๆ เป็นไปได้ว่าช่วงนี้เสน่ห์ของคุณก็จะ มีเยอะนะ เสน่ห์มีเยอะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมี คนเข้ามาชอบเยอะ มีคนเข้ามาขายขนมจีบ มีคนเข้ามาพูดคุยเยอะด้วยก็ได้ มันก็เลยเป็นเหตุให้คุณอาจจะต้องอยู่ในช่วงนิ่งกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่ หรือเป็นการนิ่งเพื่อตัดสินใจว่า ความสัมพันธ์จะดำเนินไปแบบไหนดี จะหยุด จะต่อ จะอยู่ในสถานะคนคุย หรือว่าจะอยู่แค่เพื่อนอะไรแบบนี้นะคะ แต่ก็คือ สมหวัง happy ending แน่นอนนะคะ หวังอะไรก็สมหวังแน่นอน ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคำทำนาย ก็นัทขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มากดไลค์กดติดตาม แล้วก็เพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกับนัทได้นะคะ จะเป็นกำลังใจที่ดีให้นัทมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ